สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เรามาติดตามข่าวสารการแข่งขันวอลเลย์บอลของทางฟากฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทีม High Pass Expressway ซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของน้องโมเมธนชชาสุขสด ได้เปิดบ้านต้อนรับ เอ ไอ Pepper ค่ะ ซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของชิมามูระนักกีฬาวอลเลย์บอลจากทางญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นทาง High Pass ค่ะที่ยังโอ้โหแข็งแกร่งมากๆ สามารถเอาชนะ เอ ไอ Pepper ได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะ ก็ถือว่าเอาชนะได้สบายๆเลยนะคะ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้น้องโมเมธนชชาสุขสดนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราได้รับรางวัล MVP เรียกได้เลยว่ามงลงน้องโมเมเต็มๆค่ะ ถือว่าโดดเด่นอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเสิร์ฟหรือว่าเกมรุกการแก้ปัญหาการเอาตัวรอดของโมเมนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็มีแฟนวอลเลย์บอลของชาวเกาหลีใต้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมากเลยนะคะ การแข่งขันเมื่อวานนี้ไม่มีคังโซฮีเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะตรงนี้ต่ายเองก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ยังมีโมมามีโมเมนะคะ แล้วก็มีนักกีฬาคนอื่นๆเข้ามาช่วยเสริมทัพกันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้มูนจุงวอนรับบอลแรกได้ perfect มากๆทำให้บอลเข้าจุดเข้า setter zone นะ ตัวรุกก็ทำงานต่อได้ง่ายค่ะสำหรับโมเมธนชชาสุขสดนะคะ ก็รับบอลได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยรองบอล การรับบอลเสิร์ฟหรือแม้แต่การรุกในรูปแบบที่หลากหลายด้วยค่ะ สื่อของเกาหลีใต้มีการรายงานถึงความพ่ายแพ้ของ เอ ไอ Pepper Saving ด้วยนะคะ บอกว่าพยายามสู้อย่างเต็มที่แต่ก็มีข้อผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็จังหวะการรับบอลแรกนั้นยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โค้ชของทาง เอ ไอ Pepper เนี่ยก็บ่นในประเด็นนี้เหมือนกัน ส่วนโค้ชของทาง High Pass Expressway ก็ชื่นชมนักกีฬาที่ทุกคนนั้นพัฒนามากขึ้นค่ะ สื่อของเกาหลีใต้อีกสื่อหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาก็ได้เขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่า เกมการแข่งขันในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้โคโววีลีกนั้น ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นทาง High Pass Expressway ที่สามารถเอาชนะ เอ ไอ Pepper Saving ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นักกีฬาของทาง High Pass Expressway ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักกีฬา เอ ไอ Pepper Saving และเกมการแข่งขันในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าทาง High Pass นั้นเขาจะวางแผนมาดี มีการทำการบ้านและมีการฝึกซ้อมมาอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนจะลงล็อกลงตัวให้กับทาง High Pass ไปซะหมด เกมนี้ High Pass สามารถเอาชนะ เอ ไอ Pepper Saving ได้แบบง่ายดาย สามต่อศูนย์ เซต แต่ทาง เอ ไอ Pepper ก็จะมีหลายจังหวะที่ทำแต้มได้ติดกันอยู่เหมือนกัน และเป็นทาง High Pass ที่สามารถบล็อกได้ รวมไปถึงเปิดเกมรุกได้หลากหลายมากกว่า เอ ไอ Pepper Saving สื่อของเขาเขียนอธิบายเอาไว้ประมาณนี้ด้วยนะคะทุกคนเนื้อหาเขาก็เขียนไว้ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วเขาก็บอกรายละเอียดในแต่ละช็อตในแต่ละจุดนะต่ายต้องขออนุญาตข้ามส่วนนี้ไปเลยนะคะก็เอาแต่บทสรุปสรุปมาให้เลยนะคะคนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดค่ะก็เป็นโมเมธนชาสุขสดค่ะทุกคนได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดโหวตแล้วก็คนที่ได้คะแนนโหวตอันดับสองของทีม High Pass Expressway ก็คือมุนจุงวอนค่ะได้มาทั้งหมด ห้าสิบหก โหวตค่ะส่วนทางฟากฝั่ง เอ ไอ Pepper Saving นะคะก็เป็นปาร์คอึนโซค่ะที่ได้มา แปดสิบเอ็ด โหวตแล้วก็ชิมามูระได้มา เจ็ดสิบเจ็ด โหวตค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่โมเมธนชาสุขสดนั้นทำผลงานได้ดีจริงๆนะคะโมเมฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะการแข่งขันในครั้งนี้นะทำให้ต่ายได้เห็นเลยนะแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยหลายคนก็น่าจะได้เห็นเหมือนกันว่านักกีฬาสาวไทยอย่างน้องโมเมที่มาร่วมเล่นกับลีกต่างประเทศเนี่ยโอ้โหได้รับอะไรไปเยอะมากๆค่ะการเอาตัวรอดหรือแม้แต่วิธีการตบนะคะวิธีการทำคะแนนอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะลงตัวมากเลยทีเดียวนี่แหละค่ะก็คือผลงานของนักกีฬาสาวไทยนะคะน้องโมเมธนชาสุขสดนะก็ถือว่าเฉิดฉายอย่างมากที่ลีกของเกาหลีใต้ค่ะทุกคนแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยต่ายจะเอาคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากกันค่ะบอกเลยนะคะว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้นั้นเยอะมากๆที่ชื่นชมน้องโมเมธนชาค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ